สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้หยุดพัก แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีจัดการกับความกังวลที่คอยสูบพลังงานของเราไปอย่างน่าเสียดาย เพื่อที่เราจะได้เรียกคืนพลังชีวิต ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดของเรากลับคืนมาครับ เคยรู้สึกเสียดายข้าวที่กินไม่หมดจานไหมครับ หลายคนคงพยักหน้า เพราะเราถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กว่าข้าวทุกเม็ดมีค่า แต่เคยลองถามตัวเองไหมครับว่า แล้วพลังงานทางความคิดของเราล่ะ ที่เราปล่อยให้มันไหลไปกับเรื่องกังวลที่ไร้ประโยชน์ทุกวัน เราเคยรู้สึกเสียดายมันบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยๆหน่วงๆไหมครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างถ่วงเราเอาไว้ตลอดเวลา ลองจินตนาการภาพตามกันดูนะครับว่า ชีวิตเราเหมือนการเดินทางไกล แต่บนหลังของเราเนี่ยกำลังสะพายเป้ใบหนึ่งที่มันหนักอึ้งอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ในเป้ใบนั้นน่ะมันไม่ได้มีของใช้จำเป็นสำหรับการเดินทางเลยนะครับ ข้างในกลับเต็มไปด้วยก้อนหินสารพัดขนาด เป็นก้อนหินที่แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา แต่เรากลับรู้สึกถึงน้ำหนักของมันได้เป็นอย่างดี ก้อนหินพวกนี้ก็คือความกังวลของเรานั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินแห่งความผิดพลาดในอดีต ก้อนหินแห่งความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือก้อนที่อาจจะหนักที่สุดเลย ก็คือเรื่องที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย การที่เราแบกหินทุกก้อนนี้เอาไว้ มันกำลังขโมยปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่เรามีอยู่จริง ๆ ไปอย่างน่าเสียดาย ในยุคที่ทุกอย่างพยายามจะดึงความสนใจจากเราไปเนี่ย สิ่งรบกวนที่น่ากลัวที่สุด อาจจะไม่ใช่เสียงแจ้งเตือนจากมือถือก็ได้นะครับ แต่เป็นเสียงในหัวของเราเองนี่แหละ ที่มันดังไม่หยุด แล้วก็คอยดูดพลังงานชีวิตของเราไปทีละนิดทีละนิด แล้วเราจะวางก้อนหินหนักๆพวกนี้ลงได้ยังไงกันล่ะคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในปรัชญาของญี่ปุ่นที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆคำหนึ่งครับคำนั้นก็คือ Mottainai หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Mottainai นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแปลว่าน่าเสียดายจัง หรืออย่าใช้ทิ้งขว้างสิอะไรแบบนี้ แต่จริงๆ แล้วรากของคำนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันมาจากความเชื่อทางชินโตแล้วก็พุทธ ที่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เนี่ยล้วนมีคุณค่าในตัวของมันเอง หัวใจของปรัชญานี้ก็คือการที่เราตระหนักว่าทุกอย่างรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเวลา หรือแม้กระทั่งพลังงานในตัวเราเองอ่ะมันมีคุณค่าเกินกว่าที่จะปล่อยให้สูญเปล่าไป พอเรามองในมุมของ Mottainai แล้วเนี่ย การที่เราปล่อยให้ความกังวลมันมาขโมยเวลาปัจจุบันของเราไปเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราทิ้งขว้างพลังชีวิตของเราไปเปล่าๆเลยนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการสูญเสียที่น่าเสียดายที่สุด ยิ่งกว่าข้าวที่เหลือในจานซะอีก มันเหมือนกับศิลปะของญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินซึงิเลยครับ ที่เขาจะซ่อมถ้วยชามที่มันแตกแล้วด้วยทองคำเพื่อจะบอกว่ารอยร้าวนั้นก็มีคุณค่าและสวยงามในแบบของมัน ใจของเราก็เหมือนกันนะครับ พลังงานสมองที่เราใช้ไปกับการคิดวนเวียนในเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ มันก็คือการทิ้งทรัพยากรระดับทองคำของเราไปในทุกๆนาทีเลย ทีนี้จากปรัชญาโบราณลองขยับมาดูในมุมวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กันบ้างดีกว่าครับว่า เรื่องนี้มันอธิบายการทำงานของสมองเราได้ยังไง ในสมองของเราเนี่ยมันมีส่วนที่เรียกว่า working memory อยู่ครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนกับแรมในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นแหละครับ เป็นพื้นที่สำหรับประมวลผลสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่ณขณะนั้น และที่น่าตกใจก็คือตัวเลขนี้แหละครับ ทฤษฎี cognitive load บอกว่าแรมในสมองเราเนี่ยจัดการข้อมูลพร้อมๆกันได้แค่ประมาณ 5-9 อย่างเท่านั้นเอง น้อยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราเอาแรมที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไปเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่าความกังวลทิ้งไว้ตลอดเวลา มันก็จะเป็นเหมือนในภาพนี้เลยครับ พื้นที่ว่างสำหรับความคิดดีๆสำหรับการแก้ปัญหา มันก็จะหดเล็กลงเรื่อยๆ เหมือนเราเปิดแท็บในเบราว์เซอร์ทิ้งไว้เป็นร้อยๆแท็บ จนสุดท้ายเครื่องก็อืด ร้อนแล้วก็ค้างไปเลยนี่แหละครับสาเหตุของอาการ burnout หรือสมองเบลอที่หลายคนกำลังเจออยู่ โอเค เพื่อไม่ให้เราต้องรู้สึก Mottainai หรือว่าเสียดายพลังสมองของเราไปมากกว่านี้ เรามาดูวิธีง่ายๆที่ทำได้จริง ที่จะช่วยเคลียร์แรมในสมองของเรากันดีกว่าครับ วิธีนี้เขาเรียกว่า brain dump ครับ แปลตรงๆก็คือการเททุกอย่างในหัวลงบนกระดาษ ซึ่งมีงานวิจัยบอกเลยนะครับว่าแค่การเขียนด้วยมือเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราย้ายข้อมูลจากแรมในหัวที่มันมีน้อยๆ ไปไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ภายนอก ซึ่งก็คือกระดาษตรงหน้าเรานี่เองครับ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยครับ แค่ตั้งเวลาสัก 10 นาที แล้วเขียนทุกอย่างที่กังวล ทุกอย่างที่ค้างคาในหัวออกมาให้หมด ไม่ต้องเรียบเรียง ไม่ต้องสนว่ามันจะสวยไหม เทออกมาเลยครับ จากนั้นให้เรามาวงกลมสิ่งที่พอจะควบคุมได้ ส่วนอะไรที่ควบคุมไม่ได้ ขีดทิ้งไปเลย แค่นี้เองครับ พอทุกอย่างมันออกมาอยู่บนกระดานแล้ว สมองจะรู้สึกว่า โอเค ไม่ต้องแบกไว้อีกต่อไปแล้ว แล้วเราจะรู้สึกว่าหัวมันเบาขึ้นมาทันทีเลย พอเราได้เคลียร์พื้นที่ในหัวเราแล้ว มันเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเลยนะครับ เป็นการเปิดประตูให้กับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ได้เข้ามา และหัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือประโยคนี้เลยครับ เราไม่ได้แค่เสียดายข้าวเม็ดสุดท้ายที่กินเหลือ แต่เราควรจะรู้สึก Mottainai หรือรู้สึกเสียดาย วินาทีปัจจุบันที่เรากำลังหายใจอยู่นี่ด้วย เพราะนี่แหละครับคือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วจริงๆ พลังงานชีวิตของเรา พลังสมองของเรา มันมีค่าเกินกว่าที่เราจะเอาไปทิ้งไว้กับเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ หรือเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมของเราครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ ในวันนี้เราจะลองเลือกวางก้อนหินก้อนไหน ออกจากเป้บนหลังของเรากันดีครับ